วิธีย้อมคิ้วเขียนคิ้วด้วยวิธีธรรมชาติ สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านอย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่มีเคมี เป็นสูตรย้อมคิ้วที่หาวัตถุดิบได้ง่ายมาก การย้อมคิ้วสูตรนี้ยังช่วยบำรุงให้คิ้วดูดกหนาขึ้น และยังได้ทรงคิ้วที่ดูเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องเขียนคิ้วเลย เตรียมอุปกรณ์ดังนี้ 1. กาแฟ 2 ช้อนชา เม็ดสีของกาแฟจะทำให้สีคิ้วเข้มขึ้น 2. น้ำมันมะพร้าว 2 ช้อนชา ส่วนน้ำมันมะพร้าวจะมีคุณสมบัติช่วยเร่งบำรุงให้ขนคิ้วหนายาวขึ้น และยังดกดำขึ้น 3. น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา น้ำผึ้งเป็นตัวผสานทำให้เนื้อเข้ากันและยังทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นด้วย คนทุกอย่างให้เข้ากัน วิธีการย้อมคิ้ว หลังจากปล่อยให้ส่วนผสมละลายเข้ากันประมาณ 5 นาที เตรียมแปรงคิ้ว หรือถ้าไม่มีใช้คอตตอนบัดปลายแหลมแทนได้ ค่อยๆทาไปในขนคิ้ว ทาตามทรงคิ้วที่ต้องการ ตรงไหนอยากให้เข้มชัด ทาซ้ำหลายรอบ ถ้าชอบให้มีขนคิ้วที่หัวคิ้วเยอะๆ ก็ระบายซ้ำแล้วหวีปัดขึ้นให้ได้ทรง เมื่อระบายเลยขอบหรือโครงคิ้วที่ต้องการ สามารถเก็บด้วยคอตตอนบัดปลายแหลมได้ ระบายอีกข้างด้วยเช่นกัน ทาเสร็จเราควรจะทิ้งไว้ 15-20 นาที แล้วค่อยเช็ดออกด้วยสำลีชุบน้ำเล็กน้อยหรือคอตตอนบัด ตอนเช็ดอย่ากดแรงมาก แค่ซับความเหนียวออกเบาๆ เสร็จแล้วก็จะได้คิ้วที่สีเป็นธรรมชาติและบำรุงขนคิ้วได้อีกด้วย ทำวิธีนี้บ่อยๆได้ตามต้องการ แล้วควรจะมีคิ้วที่ดูหนาขึ้น กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆด้วยวิธีธรรมชาติ